สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ่นยานะครับ บรรยากาศในสวน แมงจีนูนครับ แมงจีนูนกินใบ เดี๋ยวพามาดูลักษณะแมงจีนูนกินใบนะครับ เป็นอย่างนี้ เป็นรูๆอย่างนี้นะครับ แต่นี้เขาน่าจะหยุดกินแล้วแหละ เพราะว่าใบ เริ่มแก่นะครับ ทีนี้เนี่ยผมพ่นมาจากทางนี้นะครับ ทางนี้นู่น มองไปสุดทางนะครับ ไม่ใช่ภูเขานะครับ เนี่ยเนี่ยสุดทางแค่นี้นะครับ ก็ฉีดมาถึง ตรงนี้ ทีนี้เนี่ย ถ้าใครติดตามคลิปที่แล้วนะครับ โซนนี้จะเป็นดินหินนะครับ เนี่ย ถ้าจำหิน ก้อนนี้ได้นะ คนที่ดู นะครับ ก็สูตร นี้ผมก็จะเพิ่มนะครับ พ่นมาจากทางนู้นนะครับ ฝั่งนู้นผมใส่แค่ยาฆ่าแมลงนะครับ ฝั่งนี้ดูสภาพต้นสภาพใบนะครับ ก็จะเพิ่ม สูตรพิเศษหน่อยนะครับ นี่ยาฆ่าแมลงนะครับ ผมก็ ใช้ตัวคาบาริลนะครับ คาบาริล แล้วก็อันนี้ เป็นยาเก่านะครับ น่าจะเป็นออยล์ คุมไข่ ก็ใส่ไปด้วย ยาเก่าเมื่อสองปีที่แล้วมั้ง ทีนี้ผมก็จะมาเพิ่มนะครับ มาเพิ่ม ก็จะมี สูตร ยี่สิบ เสมอนะครับ ปุ๋ยโกแม็ก แล้วก็บูโรแคล นะ บูโรแคล ตัวนี้นะครับ จะยกให้เป็นพระเอกเลยท็อปเอ็นนะครับ ก็จะเป็นสูตร สามสิบศูนย์ศูนย์นะครับ เป็น ปุ๋ย ธาตุ เป็นธาตุอาหารหลักนะครับ เป็นไนโตรเจนปลดปล่อย นะ มันจะค่อยๆปลดปล่อยนะครับ มันจะไม่กินทีเดียวหมด ก็ฉีดมาแล้วนะครับ ในนี้ในถังนี้เป็นยาฆ่าแมลงนะครับ ยาฆ่าแมลงก็คือคาบาริลนะครับ เซฟวิน แปดสิบห้า นะครับ น้ำน่าจะเหลือประมาณ หนึ่งร้อยลิตรนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามา ผสมปุ๋ยสูตรพิเศษ เพิ่มเติมนะครับ เป็นสูตรเฉพาะโซนนี้ นะ โซนนี้ โซนดินหินนะครับ โอเคก็เดี๋ยวมาผสมปุ๋ยนะครับ เป็นสูตรเฉพาะนะครับ ก็ จะใช้โบโลแคลนะครับ โบโลแคลผมมีตอนนี้มีอยู่สองขีดนะ ผมจะใส่ไปประมาณครึ่งขีดนะครับ เพราะว่าน้ำในถังมีอยู่ ร้อยลิตรนะครับ ก็ใส่กะกะกะเกณฑ์ไปนะครับ ให้ วันนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ ก็ให้ตากล้องช่วยถือ อาจจะ เวียนหัวนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค ใส่ประมาณครึ่งขีดนะครับ ตัวนี้ จะใส่อยู่ที่สองขีดนะครับ สูตรยี่สิบเสมอ ตัวนี้ มันจะมีวิตามิน บี หนึ่ง ด้วยนะครับ สูตรยี่สิบเสมอ ก็จะไป เพิ่ม อัตราการแตกรากใหม่ด้วยนะครับ วิตามิน บี หนึ่ง โอเค ประมาณสองขีดนะ ต่อไปก็ท็อปเอ็นนะครับ ตัวนี้ก็จะให้เป็นพระเอกในในโซนนี้นะ ท็อปเอ็นก็จะใส่ไป หนึ่งร้อยซีซีหนึ่งฝาประมาณหนึ่งฝานี่แหละ ตัวนี้ก็จะ เป็นธาตุไนโตรเจน ที่จะค่อยๆปลดปล่อยนะครับ ให้ต้นไม้ได้กินเรื่อยๆนะไม่กินทีเดียวหมด แต่เขาจะค่อยๆกินนะครับ โอเคก็ ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนฉีดพ่นนะครับ โอเค โอเคเรา ใส่ปุ๋ยเสร็จนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยว กวนยาก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ กวนยาก่อน นะก็ โซนนี้ผมก็ลดน้ำไปแล้วนะครับ ลดน้ำไปเมื่อสองวันที่แล้วนะ ลดน้ำไปแล้ว ก็สรุปแล้วนะครับ โซนนี้ผมจะเพิ่มเพิ่มปุ๋ยโกแม็กนะครับ สูตรอ่ายี่สิบเสมอ นะครับ เพื่อทำให้ ใบเขาขยายนะครับ ใบเขาขยายนิดนึง แล้วก็ อ่าเขาก็จะเพิ่มอัตราการแตกราก ขึ้นมาอีก นะครับ แล้วก็จะมีโบโลแคลนะครับ โบโลแคลเป็นแคลเซียมโบรอนนะครับ ก็จะทำให้ ใบเขาแข็งแรงนะครับ ลำต้นแข็งแรง แล้วก็จะมีตัวท็อปเอ็นนะครับ พระเอกของเรา นะช่วย ให้ใบเขาสดชื่นขึ้นมานะครับ ตัวท็อปเอ็น เนี่ยใบเขามัน คือมันเป็นลักษณะดินหินนะครับ เดี๋ยวใครไม่ได้เข้าไปดู คลิปก่อนหน้านะครับ คลิปที่แล้วเดี๋ยวผมให้ดู เนี่ยดินมัน เป็นอย่างนี้นะครับ คือมันเป็นอ่าเขาเรียกอะไรป่าเต็งรังเก่านะครับ แล้วหน้าฝนเนี่ยมันจะแฉะน้ำมันจะอมน้ำ นะครับ แถวนี้ ส่วนหน้าแล้งมันจะแข็งร้อนนะครับ เนี่ยสภาพ ต้นมันก็จะประมาณนี้ อันนี้มันดีขึ้นมานะครับผมผมรดน้ำไปเมื่อ เมื่อช่วงสองวันที่แล้ว รดน้ำไปแล้ว โอเค เดี๋ยวไปดูบรรยากาศฉีดพ่นกันครับ เหมือนมันเบาไหม
ไม่แรงนะ
<laughs> ครับก็เป็น บรรยากาศการฉีดพ่น ตัวนี้จะเป็นช่วงนี้เป็นการ บำรุงใบนะครับรักษาใบไว้ เมื่อมี แมลงนะครับมีหนอนต่างๆมากัดกินนะครับเราก็ดูแล แล้วที่สำคัญนะครับก็ ต้องปรับเปลี่ยนนะครับไปตาม สภาพต้นลำไยนะครับ นะ เราก็ จัดปุ๋ยจัดยานะครับตามสภาพนะครับตามความเหมาะสม ของต้นลำไยเรา โอเคผมก็ ขอ จบคลิป ไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ และขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ สำหรับผมถาวรขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ปั่นยาให้เข้ากันให้ดีนะครับ